เห็ดหำฟาน ป่านี่มี อันช่วงนี้มีแต่เห็ดหำฟานเกิดพี่น้อง ใช่อำ
อืม
นี่คือดอกงามเตะ นี่พี่น้อง
นี่กง
คือดอกงามเตะพี่น้อง
อะไรยายยายไปทางนั้นละ
แม่งกินเพิ่น แต่ว่ากระดอกงามอยู่พี่น้อง นี่พี่น้อง ป๊าดคือดอกงามแต่ละ นี่พี่น้อง
ห้าบุมีเนี่ยกิน
เห็ดหำฟาน เห็ดหำฟานพี่น้อง
เปียกไม่ดังไฟพร้อมเลยใช่ เปียกมัน
เห็ดหำฟาน กินได้เด้อพี่น้อง เห็ดหำฟาน ป่านี่มี อันช่วงนี้มีแต่เห็ดหำฟานเกิดพี่น้อง
ไปก้อยยำ
เห็ดหำฟาน
เด้อบ่เกิดคดีอันนี้โค้งแหม
โอ้แสดงว่าคนห้อยคนเคี่ยวเห็ดหำฟานนี่แหละพี่น้อง เปลี่ยนอยู่เติดอยู่ คนก็กินดีคือกันเนาะ
โอ้ยพ่อให้บอกให้พี่น้องให้หมู่เลยเถอะ
ปลา ทางบ้านสอท่ออำพี่ละ มาย่ามใดเพิ่นกับผ้ามาเก็บทุกเที่ยวละพี่น้อง สอท่อ
มือในการให้หนังสือบาง
ได้อยู่จ้า
เออพ่อกับพูดเนาะ
จ้า จ้า อื่นบ่ได้ไปเก็บ ไปงานชวนร่วมจักน้อยพี่น้องอื่น เนาะ แต่ว่ากะเฮ็ดนี่ก็หาคือเก่านั่นละ มีโอกาสกับเขาป่าคือเก่า ป่าใกล้บ้านพี่น้อง ป่าใกล้บ้าน อุ้ย อำ ห้อยคนคือเคลียร์คักแต่เขาเจ้าหาหยัง แปลนเอิดเติดเลยเด้อนี่
ที่แห้งคักเดี๋ยว ที่แห้งคักเดี๋ยวว่าเป็นไงล่ะ
เขาเสียวคักแน่เด่นเนาะ ป้าดพระเจ้าได้เป็นหาบปะนะพี่น้อง เฮ็ดปวก มันคือสิออกกระดอกกระเดียจ้ะ ห้อยเขาเจ้าเก็บแปลนอืดตืด คือสิออกคักออกแน่คักแต่อำ ตรงนี้ห้อย เขาเจ้าเคลียร์พี่น้อง แต่ว่าอันที่เหลือก็มีตั้งแต่เห็ดอันนี้แหละ เห็ดหอมฟ้านนี่แหละพี่น้อง กับเดือห้อยเขาเจ้า
แล้วเขาเก็บเห็ดอีหยังซะเด้อ
2-3 มือขึ้นหลังที่มันออก <laughs> เคลียร์ข้างเนาะ
เออ ไม่ใช่เห็ดอีหยัง ก็คือว่าพ่อ พูดนะ โอ้นี่ครับน้ำฟ้านน้ำฟ้าน
ใช่ เออ
นี่ซ้ำนี่พ่อกินนิดเดียว
อ่อนเนาะสิเนาะอันนี้ก็อ่อนนี่
อ่อน คือเหลืองงามถึง
เหลืองอ่อนงามข้างเนาะ
เรียกคือเบิ่นเห็ดทองคำเนาะ
แม่น
เห็ดทองคำ คือว่าเห็ดทองคำอยู่ ก็เห็ดปวกเป็นหมูเลยเพิ่น เห็ดปวกดอกเดียวมันมาขึ้นด้วยกัน มันบ่ฮู้ มัน
มันต้องฝนตกคักๆซะก่อนแม่นบ่ น้ำพ่นจังสิเฮ็ดอันหำฟ้านบ่เกิดบ่ปวก โอ้เฮ็ดปวกอันปวกฟ้านแม่อำ เฮ็ดออกดีพี่น้อง
นั่นละนั่นละนั่นละ
แดงก็ไปเสียงน่ะ ไปมาดูก่อนก็น่าเกลียด มันเอาบ่ได้แหม มันเฒ่า มันใบเพิ่งกินแล้ว บ่ อันจอดกันไปปั๊บเลยเนี่ยมีแต่ดอกใหญ่ๆขายาวๆแหม มาเห็นใบนั่งเกตอยู่โอ้ย ที่ได้ของถูก
มันเอาบ่ได้มันบ่
เอาบ่ได้ ว่าเดี๋ยวเขาจะเรียกหาเอาดอก มันเอาได้มันก็เก็บได้แต่มันเอามาหอดที่สิล้างบ่ได้นะเนี่ย มันไหว้เนี่ย